สวัสดีครับสวัสดีบรรยากาศยามเย็นครับวันนี้ที่อุบลราชธานีนะครับบรรยากาศชุดเครื่องเสียงเนี่ยทยอยเร่งส่งมอบลูกค้าที่สั่งจองครับวันนี้ยี่สิบสองพฤษภาคมนี่ฮะ วันนี้สี่คูณสี่แล้วก็สองคูณสองเนี่ยเตรียม packing เตรียมส่งมอบสำหรับลูกค้าที่สั่งจองครับ แปดคูณแปด หนึ่งชุดนะครับเตรียมอุปกรณ์เดี๋ยวรอเซตระบบรอใส่อุปกรณ์ เข้าไปครับแล้วก็อุปกรณ์นี้ครับนี่ชุดเบตเตอร์เล็กมากมายครับวันนี้ เดี๋ยวรอชมชุดเบตเตอร์เล็ก สินค้าชุดเครื่องเสียงนี่สี่คูณสี่นะครับรอส่งมอบ แล้วก็สองคูณสองครับแล้วอุปกรณ์ อีกหลายชุดหลายแบบครับเตรียมส่งมอบลูกค้าที่สั่งจองนะศูนย์ แปด ห้า หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงอุบลราชธานีนะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับลูกค้าหลายท่านที่กำลังสั่งจองอุปกรณ์เครื่องเสียงไม่ว่าจะเป็นชุดเล็กชุดใหญ่นะครับหลากหลายวันนี้นะครับพาชมกัน ครับและสินค้าใหม่บริเวณด้านในร้านนะครับแล้วก็สินค้ามือสองนะครับ เข้ามาที่ร้านก็อย่าลืมผ่านมาที่ประตูฆ่าเชื้อด้วยแล้วกันนะครับประตูฆ่าเชื้อ นี่นะครับเข้ามาที่ประตูฆ่าเชื้อก่อนที่จะทำการ เข้าไปในบริเวณร้านนะครับ ก็จะมีด้านในก็จะเป็นสตูดิโอสำหรับรองระบบเสียงแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆที่สำหรับรองระบบเตรียมประกอบ packing ส่งลูกค้านะครับ นี่นะครับ ราคาพิเศษทุกรายการสินค้าเบตเตอร์เลตมากมายอุปกรณ์ต่างๆเรามาดูชุดเครื่องเสียงครับวันนี้นี่ชุดเครื่องเสียง สองคูณสอง สี่คูณสี่นะครับทยอยเตรียม ขึ้นรถครับวันนี้เตรียมเดินทางครับลูกค้าที่สั่งจองมา นี่ครับเตรียม packing โอ้ตกใจแต่ตะแกรงตรงนี้ครับมีข้ามตะแกรงอยู่เรื่อยนี่ ก้าวข้ามตะแกรงอยู่เรื่อย นี่ก็เป็นชุดอ่า สี่คูณสี่สองชุดนะครับตัวนี้ นี่ครับเตรียม packing เตรียมเดินทางครับ ข้างในก็เตรียมเดินทางเป็น วันนี้ประมาณหนึ่งทุ่มครับประมาณหนึ่งทุ่มรถ รถขึ้นของประมาณหนึ่งทุ่ม นี่ครับประมาณหนึ่งทุ่มก็เตรียมขึ้นรถครับ อุปกรณ์ต่างๆตรงนี้ก็รถแห่มินิก็ไปแล้วรถแห่มินิลูกค้าซื้อไปแล้วนะครับ นี่ครับตัวนี้ตู้ sub bass บี วี สิบแปดนิ้วชุดสองคูณสอง สี่คูณสี่แล้วข้างในก็จะมีเทอร์โบนะครับยี่สิบสองพฤษภาคมอัปเดตวันนี้ที่อุบลราชธานีกับโปรดีทีเด็ด เดี๋ยวพี่พี่กายเอาเอาคันนั้นเข้ามาครับรถ ถอยหลังเข้ามาครับต่อไปเราก็จะเตรียม ชุดสี่คูณสี่ครับวันนี้ก็ไปหลายจังหวัดหลายอำเภอนะฮะ ออเดอร์หกนะครับราคาอยู่ที่ใบละนี่ครับ ใบละ หนึ่งพัน แปดร้อยห้าสิบ บาทออเดอร์หก สิบห้านิ้วไม่อัดยี่สิบมิลเนี่ยครับ นี่นะครับ แล้วก็อีกหลากหลายราคาอีกหลากหลายโปรโมชั่นนะครับเจบินตัวนี้สิบห้านิ้วเนี่ยไม่อัดยี่สิบมิลขอบเหล็กตะแกรงเหล็กตะแกรงปั๊มโรงงานใบละ นะครับก็ใบละ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท แหลกสามฝาผิว Kevlar สีดำนะครับ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แหลกสามฝาตัวนี้ครับนี่ วี สอง วี สาม ก็ตามนี่เลยนะครับ วี สาม ก็ สองพันเก้าร้อย โอ้ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทตู้เปล่า วี สอง ก็ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ นี่ครับบรรยากาศก็ sub bass เทอร์โบก็ราคาอยู่ที่ใบละ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ sub bass เทอร์โบ บี วี ก็ สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาท แล้วอีกหลากหลายโปรโมชั่นหลากหลายราคาที่ลูกค้าสั่งจองนะครับ ศูนย์ แปด ห้า หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สดๆจากอุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงบรรยากาศวันนี้ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้ฮะทยอยเร่งแพ็คส่งงานสีครับนี่ก็เลยขึ้นรถครับอีกหนึ่งชุด สองคูณสองครับเซ็ต สามหมื่นห้าพัน บาท นี่ทยอยเตรียมขึ้นรถนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะบรรยากาศยามบ่ายๆที่ บ่ายยามเย็นที่อุบลราชธานีนะครับ ทยอย packing ส่งลูกค้าที่สั่งจองมา เก็บรถก็มาถึงทยอยขึ้นรถทีละคันทีละคันนะครับ เนี่ย ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ศูนย์ แปด ห้า หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง อัปเดตที่อุบลราชธานีนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ